หัวข้อวันนี้เป็นเรื่องของการประเมินความเสี่ยงกับ การมองโลกในแง่ร้ายนะครับ ก็ เราเอาไหนก่อน เราเอาเรื่องของการมองโลกในแง่ร้ายก่อนเนาะก็คือว่า ประเด็นของการที่ที่ไม่พูดถึงเรื่องลบนะคล้ายๆแบบนี้เนาะ มันจะ มันจะโดนตำหนิจากจากผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือว่าจากคน คนรอบตัวว่าทำไมคิดร้ายจัง เราพูดถึงอุบัติเหตุหรือว่าเราพูดถึง ระวังมีดบาดหรืออะไรประมาณนี้มันจะตั้งแต่เล็กๆน้อยนะประมาณว่าระวังหกล้มระวังมีดบาดระวังรถชน มันเหมือนจะการ มันเหมือนกับเป็นการทักคนอื่นในแง่ร้าย นะ เหมือนกับว่า ทำไมมันอาจจะลามปามไปถึงในความรู้สึกว่าเหมือนกับเหมือนกับแช่งเขานะเหมือนกับแช่งเขาว่า มันไม่เหมือนเป็นการเตือนนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า กระบวนการ กระบวนการทางสังคมแบบนี้มันเริ่มต้นตรงไหนนะครับแต่ว่ามันเหมือนกับว่า ถ้าพูดจะดูจะเป็นเรื่องไม่ดีเหมือนกับให้เงียบไว้ไม่พูดนะให้เงียบไว้ไม่พูดเหมือนกับว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นหรือว่ามันจะไม่เกิดขึ้น นะ มันทำให้การวางแผนรับมือหรือว่าการประเมิน ผลกระทบที่มันควรจะเป็นตามจริงเนี่ยมันไม่เกิดนะ เราอยู่บน โลกซึ่งมันมักจะมีแค่สองด้านก็คือชอบกับไม่ชอบใช่ไหมชอบกับไม่ชอบหรือว่าของความเป็นความเป็นคู่ตรงข้ามนะครับลักษณะแบบนี้นะ ถ้าไม่มองโลกแง่ร้ายก็มองโลกแง่บวกก็คือมองโลก มองโลกดีเกินไป มองโลกว่าเออทุกอย่างเรียบง่ายไม่มีปัญหา นะครับทุกอย่างแก้ไขได้ หรือว่ามันมันจะไม่เกิดขึ้น การมองโลกดีเกินไปบางครั้งมันก็จะเป็นการหลอกตัวเอง ส่วน การมองโลกในแง่ร้ายเกินไป มันก็จะเป็นลักษณะของ ของความหวาดระแวง ของความย้ำคิดย้ำทำหรือว่าหลายๆหลายๆประเด็นนะ เราตั้งต้นอ่ะผมตั้งต้นจากจุดที่มีความรู้สึกว่าการที่เราพูดถึง อุบัติเหตุความเจ็บป่วย นะครับ ธุรกิจด้วยนะธุรกิจเนี่ยบางครั้งก็เหมือนกับว่าเรื่องของเรื่องของลูกค้าเรื่องของ เรื่องของ ลูกค้าเรื่องของเจ้าหนี้อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเป็น เป็นปมปัญหาซึ่งมันจะกระทบกับ กับธุรกิจหรือว่าออกไปทางเรื่องเรื่องที่มันดูจะแย่เนี่ย การรับมือกับผลกระทบเนี่ยมีความผมมีความรู้สึกว่าเราเตรียมตัวน้อย นะครับ เหมือน จะใช้คำว่าไงดี มันจะแตกต่างกับอตอนที่เรียนเรียนบริหารเนาะตอนที่เรียน เอ็ม บี เอ เนี่ยมันมีการพูดถึงตัว เขาเรียกอะไรนะ SWOT analysis ใช่ไหมเราพูดถึงข้อดีข้อเสียเราพูดในอย่างว่ามันก็สี่สี่ด้านนะเนาะ อ่ามันมันไม่ใช่ดีกับร้ายใช่ไหมอ่า มันมีจุดอ่อนจุดแข็ง นะครับโอกาสแล้วก็แล้วก็อันตรายที่จะเกิดขึ้นนะภัยคุกคาม มันมันเหมือนกับว่ามนุษย์เนี่ยถ้ามันไม่ได้วาง วางการคิดไว้ที่กว้างพอเนี่ยมันก็จะคิดอยู่แค่สองด้านนะครับแต่ถามว่าวางวางโจทย์ว่าเราจะคิดสี่ด้านเนี่ยถามว่ามันมีข้อมูล มีข้อมูลมาเติมไหมนะครับอันนี้มันเป็นประสบการณ์ของแต่ละคนนะ หรือไม่มันก็ต้องออกไปทำวิจัยว่าออกไปหาออกไปหาข้อมูลในในใน ในสังคมออกมาว่าเรื่องที่เราสนใจเนี่ยมันมีข้อมูลเพิ่มไหมในด้านนั้นๆนะครับ มันเกี่ยวอะไรกับสมาธินะเรายังอยู่บนฐานเดิมนะว่าเราสอนสมาธินะครับ แล้ว การ ประเมินความเสี่ยงมันเกี่ยวอะไรกับสมาธิ ถ้าสรุปง่ายๆนะครับสรุปให้ง่ายที่สุดเนี่ยการประเมินความเสี่ยงก็คือการมองอนาคตตามเป็นตามความเป็นจริงที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้น แต่ว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นของความเสี่ยงเนี่ยมันอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางทีมันอาจจะแค่ แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ลักษณะแบบนี้นะ มันไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิด อ่ามันจะเกิดขึ้นนะฮะแต่เราเหมือนกับว่ามี มีการเตรียมใจไว้กับ กับสถานการณ์ที่มันจะจะเข้ามานะครับ